อ้าว ทำอะไรครับ ทำอะไรอยู่
ขุดแมงมัน
ฮะ
ขุดแมงมัน
โอ้โห ขุดไปแล้วครับ ได้ครึ่งหนึ่ง น่าจะเจอตัวอีกประมาณสัก30 เซน ขุดเข้าไป ไม่มากครับ ขุดใต้ต้นลำไยที่บ้านเลย จัดการด้วยนายหนุ่ม
อาจารย์หนุ่ม เฮ้ยเจอแล้ววะ เอ๊ะ
เจอยังไหนดูดิ
เจอแล้ววะ
ดูดิ
ดู
ค่อยๆเอาเสียมออกเลย ไหนรูมันดิ เอาเสียมา อ้าว จะให้มันตกไปขี้ดินเอาออกทางนี้ก่ะเอาขี้ดินออกให้หมดก่อนเอาค้อนออกเนี่ยออกเนี่ยเดี๋ยวขี้ดินตกไปใส่อ่ะ เนี่ยเอาอันเนี้ยอันนี้ออกไง เอาจอบอ่ะ เอาจอบขูดออกอ่ะ
เฮ้ย
นี่เนี่ยเอาจอบขูดออกอีก เนี่ยขี้ดินทางนี้เอาออกมาให้หมดเอา แล้วก็เคาะทุ่มมันนี้ ค่อยๆจอกกันละเจอไหม เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยจะถึงละ
มันก็จุกจุกแล้วว่ะ
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยดินเหนียวอ่ะ เอาขุดออกกัน
เลยประมาณ10 เซน
ไหนดูแม่มันดิแม่ก็
มี นะทุกตัวก่อนนะ
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวลงไปละ เจอยังดูดิ มีแต่ขี้ดินเลยก้าก็ว่าเนี่ย น่ารู้ละเจอรู้ละ ขุดดิดิ
ไอ้ได้กินปวกนี่โอ้โหแมงเต็มมา
เอาละ
โอ้มันมาหากินไก่นะ
เบิกทุ่มใหญ่ๆหน่อย
นี่ก็ลูกมันก็เยอะขนาดนั้นดูดิ
วันนั้นไปติดตะข่ายตายไปสองตัวตะข่ายแบบตะทางปลา
อ๋อ
อ้าว
เอาห้วยนั่นแหละไป
อ้าวมีไหมเราหกมือล้วงดูดิ
สองตัวตัวแม่ใส่ชุดลำแม่นี่แบบนี่แบบ
ไหนแม่มันอ่ะ มีไข่ก่อนไหนอ่ะ ไหนไข่ล่ะ
ตัว
ของเก่าแล้วมั้งนี่
ของใหม่อ่ะ
ไหนล่ะ
ถึงแล้ว
มีแต่แม่ดูดิ โอ้โหแม่ปวกหรือแม่แมงมันเนี่ย
โอ้ ขาวจั่วขาวจั่ว
ไหนดูดิ
เฮ้ยเลยเลยมาดูข้างในเลย
ข้าวยัง อ๋อ เอามืออุดมาดิ
ฮะ
ได้แตกหมดอะแตกหมดอะเขาใช้
เอามือลงมา เอานี่มาใส่
นี่เหรอเนี่ย
โอ้โหตึงแล้ว
ไหนเราเอามือออกมาดิ ควางมาอ๋อ
โอ
มีแล้วนี่แมงมันนี่
้
ได้แล้ว
แล้วมันมาตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้
โอ้ยเอาครบมือครบมือเอาทางมาทางมาทาง
เอาวางเนี่ยถังมาใส่ เอากากมาใส่
เอากากเอากากเอากากโอ้ยครบครบครบ
เจ็บจักอะ
เดี๋ยวนี้เวลาตักบ้างครับเดี๋ยวเจอละ นี่ฮะแมงมันหลุมบนเล่นเลย
ถึงเนา เดี๋ยวเอง
มา
อันน่ะขายในตลาดอะได้เยอะ ไอ้เหี้ยก็
ภารกิจ
50 บาท
ขุดเข้าไปนะ ค่อยๆ เดี๋ยวเจอหลุมแน่นอน แมงมันครับ แมงมัน
ตอนที่ 1 ตอนที่ 2
ดูแม่มันเต็มเลย
โอ้ นั่น
เนี่ย แม่แมงมันเต็มเลย
อ๋อ แม่นของใช่อะ
เนี่ย แม่มัน โอ้โห เดิน เดี๋ยวละ เจอหลุมละ หลุมขาวๆ
เอาไปใช้ เอากะ เอากะ กะ กะมา
เบาๆ หน่อยเนอะ กลัวมันหัก
ดูสิ
เอ๊ะ เอานั่นมาใส่ พอใส่รถนั่นน่ะ
โอ้ย มันจะเยอะขนาดไหน เยอะขนาดนั้นเลยอะ
ลองล้วงมาดิ เอาลงไป ค่อยๆ ล้วงมา ค่อยๆ กะ แตกหมดอะ ไข่มันอะ
ตัก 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 อยู่ไหนวะ กูก็ไม่เคยตัก ชัดเดินนี่
ค่อยๆ ตักไป อันนี้ออก ตักขว้างก่อน ไม่เอา
กูก็ไม่เคยตักนะมันนี่ ครั้งแรกในชีวิตผมอะนี่
นั่นแหละ ค่อยตักไป โอ้โห ดินเยอะเกินเนี่ย ไปล้างยังไงวะ ดินอย่างเงี้ย
เอ๊ะ เหลียวมันลอย
ไม่ลอยหรอก ดูดิ
โอ้โห ตึงใหญ่มากเลย
เออ
โอ้โห
ของอยู่ในดินครับ กว่าจะได้กิน
มันไม่ได้ดินมั้งเนี่ย
มีแต่ขี้ดิน
ฮะหนุ่ม
เออ
วันนี้ยังไม่
ตาย จักจอบ กูตาย
นะ
อยู่ข้างในบุ่นนั่น
แม่น อยู่ข้างในนู่น
ตักมา
โอ้ ตึงใหญ่ขนาดนั้น
โอ้
ตักไปเรื่อยๆ ตักไปเรื่อยๆ นี่ฮะไข่แมงมัน
สุดยอดเลย
กว่าจะได้กิน ของมาอยู่ในดิน อย่าให้หินลงไปนะเฮ้ย
โอ้ ตึงใหญ่ขนาด
อย่าให้มันแตกนะ ค่อยๆ ตักไป
ใช่ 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 โอ้ มันลึกลงไปเป็นศอก โอ้ มือกูสั่น มือกูสั่น แม่แก
มันไม่ได้กินจักจอบอะ
ครั้งแรกในชีวิตนี่ ที่ขุดแมงมันได้ แล้วก็ที่ตัก
กินได้แล้วเฮ้ย เฮ้ย เนี่ย เอาไปแกงกินได้แล้วเนี่ย
ค่อยๆ เอา อย่าให้อันนี้ออก
ก็น่ะ มันเคยได้
มีดมา ไหนมีดหมออยู่ไหน
มีดอ้อ หลาบคุณเด็ด
อ๋อ เป็นทางน้อยแล้วนั่นน่ะ
ไปซื้อข้าวกล่องมากินดีกว่าวะ ไปซื้อ
นั่นน่ะพี่หนุ่ม ข้างโน้นน่ะ นักขนาดละฝั่งโน้นน่ะ
ป้อ
ใจเย็น
ป้อใส่ป้อ
อันนี้
เอาไปเทใส่ถังหั่นกะ
ป้อใส่ป้อเอ้ย
โอ้โห
ตักไปเรื่อยๆ ครับ ตักไปเรื่อยๆ อันนั้นน่ะ
โอ้โห น่ะ ได้ 50
อ๋อ ลูก
กว่าจะได้กินของในดิน
โอ้โห
ดูครับ
ต้องขุดลงไปแหมมากะอันน่ะ โอ้ย ตึงใหญ่ขนาดแท้
อ๋อเนาะ
เต็มหมดละ โอ้ หางใหญ่เนาะ
อ้าว นี่ฮะ
เออ นี่รู้ไข่อยู่
พอแล้ว
โอ้โห
ตักไปเรื่อยๆ ตัก
ไข่มันเหลือง
ดูเลย ดูเลย
ตะกี้ตักบนไข่เหลือง
นี่ฮะ ค่อยๆ ตักไข่
ลงไปในรูหรือยัง
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาอีกอันมา อันนี้ไข่มันนะ เอาเนี่ยไปก่อน
โอ้
เดี๋ยวรอ ตักให้หมด เข้าไป
มีเป็นศอกนี่
ค่อยตักเข้าไป
โอ้ มีโลหนึ่งใน มีใน 2 โลเนี่ย
ในรังตักเข้าไปไข่ของมัน
โอ้
ผิดกฎหมายวะ
เผ็ด โอ้ มันมีตึงอะ เขาเราดูกะหาวอะ
ขาวๆ ทั้งนั้น
อ้อมนั้นนะ อ้อมตันเปิ้นอะ
ตีว่านั่นน่ะนะ
เออ นั่นน่ะ แมงมัน นั่นมีทั้งสองถังอะ ที่นั่นน่ะ
สองถังอะ ที่ในนานะ เดี๋ยวไปเอาว่านั่นน่ะ อันตีอ่ะ ทางตีนั่นได้ผมหา
ห้ามเอามาใกล้ๆหม้อมัน โอ้โห
ถึงบอกทุ่งมันอยู่เนี่ย เพราะว่ามันสูงเลยตรงนี้
เขาก็เหยียบไปเหยียบมาตึงวัน เขามาเผาไฟเนี่ย
มันเป็นหยัง
ลงถึงแล้ว
ถึง มันอยู่ลึกอยู่ แต่อันนู้นน่ะอยู่ตื้น ทางเก่านะ
ค่อยๆตักไป
คุ้มแล้ว ได้ทางนี้ก็คุ้มแล้ว
ตักไปนี่ฮะ ตักเข้าไป ไข่มัน
นี่
ไข่แมงมันนะฮะ
ก็ได้กินเออ
โอ้ เป็นโลไปวะเนี่ย แสงเลย
นั่นน่ะ
แต่วิธีก็จะให้มันละลายเนี่ยลำบากแล้วงานนี้
เพิ่งจะเจอเยี่ยมลงกึ่งด้วยแน่
เอาก็ได้แล้วนะ
ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆ
โอ้ เข้า
ง่ายๆครับ เอาน้ำใส่เข้าไปก่อน
โอ้ย แตก เอาลง
เอาน้ำใส่เข้าไป แล้วเราคน
เอามือกลนเนี่ย
คนไปคนมาก็จะประมาณนี้
คนเข้าไป
ใช้วิธีบ้านๆ ง่ายๆ เอา ให้คน คนเข้าไป คนเข้าไป ให้ไข่มันลอยก่อน เราไปเทกัน พอละ น้ำอ่ะ เอาละ โอเค เอา ยกเท
ไปเทอ่ะตัว ยกไปเลย
มาเท่าไหร่
ยกแหละ
ถ่ายนี่ครับ เอา โทษแล้ว
ไอ้ยะ
เฮ้ย ได้หูดเน่าอ่ะ อีนี่ ตัวอย่างกันดิบ้าน เอา เท เทเข้าไป ไข่จะให้อันนี้ลงนะ อันนี้ไปเตาไหม เอาน้ำใส่ไหม เออ น้ำใส่กับข้นไหม
อะไรมันกัด
เนี่ย ไข่แมงมัน ง่ายๆเลย โอเค เยอะแยะ ได้ไข่แน่นอน อ่ะ วิธีการครับ ง่ายๆครับ แมงมันถึงจะอยู่ในดิน เราก็เอามาได้ เทใส่กะละมังเทเลย
ไข่มันอยู่ตังปืนมันหมดอะ มันจะลอยแล้ว
ไข่แมงมัน โอ้โห สวยๆเลย เขี่ยน้ำใส่ ได้ไข่มาแล้ว
แสงปิดน้ำให้หยัง
ใครมาปิดน้ำ นมไปเปิดน้ำดิ
ก็ให้แสงปิดน้ำ
นี่ฮะ โอเค ไข่แมงมันยังไง ยังไงก็ไข่แมงมันครับ
นมไปเปิดน้ำก่อน
โอ้โห
เข้าใจคันมือ
สวยๆ นะครับ ง่ายๆครับ แมงมันนะครับ เดี๋ยวไปทำอะไรกินก็ว่ากันไปนะครับ